สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆอาทุกท่านครับผม เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแบ่งปัน วิธี เข้าสายหน้านะฮะ ตกหน้าดินนะครับ ให้กับเพื่อนๆน้องๆนักตกปลามือใหม่นะครับผม ยังผูกไม่ชำนาญเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยนะครับผมไกลอีกนิดนะครับ ตะกั่วนะครับ ลูกตะกั่วหนึ่งลูกนะครับ ให้ ตะกั่วนี่จะมีเขาเรียกตะกั่วหัวจรวดนะครับ แบบนี้จะมีทางแหลมนะฮะกับ ปลายหนึ่งเป็นปลายตัดนะฮะ เวลาเราจะผูกนะครับ ให้ใส่ตัวแหลมนะครับผมเข้าไปนะฮะ เอาสายเสียบตรงที่แหลมๆนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไรมันถึงต้องเอาตัวแหลมนี่เข้านะครับ สิ่งที่ต้องมีต่อไปก็คือ ลูกปัดนะฮะจะใส่ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ได้นะครับผม วันนี้เป็นวันที่สิบสี่กุมภานะฮะวันนี้นะฮะ ผมจะใส่ ตัว สีชมพูนะครับ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คือชุดลูกหมุนแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับเนาะ ชุดลูกหมุนอย่างนี้นะครับ วิธีการมัดลูกหมุนนะครับผมจะไม่เหมือนกับเรามัดตะขอนะครับ แต่แต่จะมัดเหมือนมัดตะขอก็ได้นะครับ วิธีมัดลูกหมุน ง่ายๆเลยนะครับผม เสียบสายเข้าไปในรูนี้นะครับหนึ่งรอบนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ทบเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะฮะ นี่นะครับ ให้เขาเป็นห่วงกลมๆอย่างนี้นะครับ จากนั้น เนี่ยฮะ แล้วก็นำปลายสายนะฮะ ปลายสายตัวนี้นะครับ มาหมุนทับกับสายหลัก นะ ประมาณสักห้าถึงหกรอบก็แล้วแต่นะครับผมสามสี่รอบก็ได้นะฮะ ผมจะเอาประมาณสักห้ารอบเนาะ นะฮะ เสร็จแล้ว ก็เอาสายตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปในห่วงนี้นะฮะ แล้วก็จับ เอามือข้างนี้จับไว้นะครับแล้วก็ลูดนะฮะ ลูดสายนะฮะ ลูดเข้าไปนะครับ นะฮะตรงนี้เขาจะตีเกลียวนะ ตรงนี้นะฮะ ดึงช้า นะฮะ ก็จะตีเกลียวเข้าไปนะครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็นเกลียวเรียบร้อยนะฮะ วิธีผูกลูกหมุนก็ง่ายๆนะครับ แต่ไม่เหมือนกับเราผูกตะขอนะฮะผูกตะขอเราจะผูกอีกแบบหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ใครจะใส่ ลูกปัดสองข้างก็ได้นะครับผมหัวท้ายแต่ฝั่งท้ายนี่มันไม่ไม่มันไม่ชนกับอะไรอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่ตัวตะกั่วนี่ครับเขาทำปลายแหลมครับ เวลาเราตีเบ็ดไปใช่มันจะอยู่อย่างนี้นะฮะ อยู่อย่างนี้ฮะ แล้วเวลาเราดึงกลับมาตัวแหลมๆเนี่ยนะครับ มันก็จะผ่านอุปสรรคได้ดีนะฮะ ก็คือเวลามีตอกิ่งไม้เล็กๆไอตัวแหลมๆเนี่ยครับมันไม่ชนมันไม่ขูดกับ ไอตัวสวะใต้น้ำนะครับผมเวลามันมาอย่างเงี้ยฮะ มันชนมันก็หลุดแต่ถ้าเรากลับ เอาอีกด้านหนึ่งนะฮะ เอาด้านทู่เนี่ยนะครับผมด้านตัดนะฮะ เข้าหาตัวนะครับเวลาเราดึงมานะฮะ ไอตัวหน้าตัดตัวเนี้ยมันก็จะไปชนกับกิ่งไม้มันก็อาจจะติดได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงทำปลายแหลมมาให้นะฮะ ทำเป็นหัวจรวดมาให้เพื่อเวลามันกลับมานะฮะ มันจะผ่านอุปสรรคได้ง่ายกว่า ตรงหัวตัดฝั่งนี้นะฮะความสำคัญของลูกปัดนะครับผม ก็คือ เวลาตัวตะกั่วตัวเนี้ยครับ เวลาเราทิ้งตัวมันลงมาอย่างนี้ฮะ อ่า มันจะมาชนกับลูกหมุน มันจะมาชนกับลูกหมุนแล้วมันจะตีสายตรงนี้นะครับผม ให้ขาดนะฮะ เราก็เลยต้องใส่ลูกปัดไว้หนึ่งลูกเพื่อไม่ให้ตัว ไอ้ ตะกั่วนี่ครับ ตีกับลูกหมุน มันตีกับลูกหมุน ตะกั่วกับเหล็กนะฮะชนกันมันแข็งนะฮะ มันก็อาจจะทำให้สายเราเป็นรอยนะฮะ ไม่ได้ขาดเลยนะครับเป็นรอย เป็นรอยปุ๊บสายเป็นรอยปุ๊บเวลาปลากินนะฮะ ดึงเยอะกันไปเยอะกันมานะครับผมสายเราอาจจะขาดก็ได้นะครับจากที่เราจะได้ตัว เราต้องเสียตัวปลาไปอันนี้คือความสัมพันธ์ของ ความสำคัญของลูกปัดนะครับ ว่าทำไมต้องใส่ลูกปัดนะ กัน ตะกั่ว ตีกับลูกหมุนทำให้สายเป็นรอยนะครับนี่คือความสำคัญของลูกปัดนะครับผม นี่คือความสำคัญของ หัวจรวด กับ ลูกปัด ที่ใส่ระหว่างตรงกลาง ตะกั่ว กับลูกหมุนนะครับผมนี่นะฮะดูนะครับ เวลามันวิ่งลงชนนะครับผม นี่ฮะ มันก็ชนก็ลูกปัดก่อนเพราะว่าตัวลูกปัดนี่เขามีรูนะฮะ เขาก็จะครอบสายเบ็ดไว้นะฮะเนี่ยฮะเขาจะครอบสายเบ็ดไว้นะฮะ นะฮะ ก็มาเข้าสายหน้าให้ดูแล้วนะครับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ผมจะมาขยายห่วงของ ลูกหมุนนะครับ แล้วก็จะมัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโดยใช้สายใหญ่นี่นะครับจะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะฮะ เอาสายสอดเข้าไปหนึ่งรอบก่อนนะครับผม แล้วก็ สอดซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้เขาเป็นห่วงอย่างนี้นะครับผมห่วงกลมๆนี้นะฮะแล้วเราก็เอาสาย ตรงปลายสายนี่ครับ มาพันกับสายหลักนะฮะ สายหลักก็คือตัวนี้นะฮะ อันนี้คือปลายสายนะฮะ ก็เอามาพันเลยครับผม ไปพันไปทางซ้ายก็ได้เข้าหาตัวก็ได้ทางไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราถนัดนะครับ หนึ่งรอบนะครับ สองรอบนะ สามรอบ นะ หรือว่าจะสี่ห้ารอบก็ได้นะครับอันนี้เราจะเอาแค่สามรอบนะครับมันจะได้เห็นได้ชัดแล้วก็เอาปลายสายตัวนี้ครับผม ย้อน ไปไปไป ย้อนกลับมาเสียบตรงนี้นะครับ ตรงห่วงที่เราทำไว้เมื่อกี้นะฮะ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ใช้มือนี่จับปลายสาย ตัวนี้นะฮะ ที่เราสอดเข้ามาเนี่ยนะ จับปลายสายตัวนี้ไว้นะฮะ แล้วเราก็ลูด ดึงนะฮะ ดึงสายหลัก พอดึงสายหลักเสร็จปุ๊บ ตัวเกลียวนะฮะ ตัวเชือกที่เรา หมุนไว้ตัวนี้เขาก็จะตีเกลียวเข้ามานะฮะ ตีเกลียวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ตีเกลียวเข้าไปนะครับ สายปลายนี่เราก็ดึงนะฮะ เราก็จะตีเกลียวเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ จน สุดนะครับ พอสุดปุ๊บ สายเขาก็จะล็อกตัวแล้วครับตอนนี้ เขาก็จะเป็นเกลียวอยู่อย่างนี้นะฮะ ชัดอยู่นะครับเนาะ ครับผม นี่คือวิธีผูกลูกหมุนนะครับ ที่ถูกต้องแล้วก็แข็งแรงที่สุด เท่าที่เคยตกมานะครับ ไม่ไม่ทำสองรอบนะครับทำรอบเดียวเพื่อนย้อนย้อนดูเอาก็ได้นะครับผม นี่นะครับผม ไม่มีการหลุดนะครับ ปลาฉลามยังไม่หลุดเลยนะครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับผม ครับ ตึกตึก แน่นตึก เจอกันคลิปหน้านะครับผม ทำตะกร้อนะครับผม บ๊ายบายครับ